ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะครับวันนี้ คืออยากจะเหมือนประมาณว่าปลอบใจแฟนบอลของอาร์เซนอลนะฮะประมาณว่าแบบขอแสดงความเสียใจด้วย แต่มันยังไม่จบนะครับมันยังไม่จบฤดูกาลนี้ศึกพรีเมียร์ลีก ยังเหลืออีกหนึ่งนัด นะครับแข่งพร้อมกันหมดเลย วันอาทิตย์นี้นะครับวันเสาร์ไม่มีเตะวันอาทิตย์พร้อมกันทุกคู่เวลาเดียวกันหมด 4 ทุ่ม มันยังเหลืออีกหนึ่งนัด เขายังมีหวังอยู่ แล้วถ้าเราทะลึ่งไปบอกโอ้ย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ที่ชวดแชมป์ มันก็จะดูแบบเหี้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยนะ แต่ คือ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะ คือเราลองนึกดูอะ ถ้าเราเป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลเนี่ย นะโอ้โหฤดูกาลนี้ เล่นดีมาก เล่นดีกว่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็ยืนระยะได้จนถึงบั้นปลายเลยลากยาวมาที่สุด นะครับจนถึงที่สุดก็มาถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลได้ลุ้นแชมป์อยู่ นะยิงประตูเกมรุกนะครับ ดุดันมีประสิทธิภาพ เกมรับนะครับเสียประตูน้อยที่สุด รักษาคลีนชีทได้มากที่สุด แล้วก็ผลงานในการเจอกับทีมระดับบิ๊กซิกหรือทีมใหญ่ด้วยกันเนี่ยนะในการเจอกับทีมระดับพญายักษ์ด้วยกันเนี่ย ดีที่สุด ไม่แพ้ใครเลยลองนึกดูนะฮะอาร์เซนอล นะเล่นกับแมนซิตี้ก็ไม่แพ้ เจอกับลิเวอร์พูลก็ชนะได้นะครับชนะได้ เจอกับเชลซีก็ถล่มเขา นะครับโถส้วมระเบิดเลยเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็บุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ชนะแบบไปกลับ ถ้านับผลงานเฉพาะมินิลีก ของทีมระดับพญายักษ์เนี่ยนะฮะโอ้โหอาร์เซนอล เป็นแชมป์นำเป็นจ่าฝูง สุดท้าย ทีมที่ดีกว่า ทีมที่กำลังจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งคือ แมนเชสเตอร์ซิตี้ซะอย่างนั้น เมื่อคืนนี้ครับพลพรรคเรือใบสีฟ้า ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ นะครับแล้วก็ไปเล่นที่สนามท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม สังเวียนแข้งแห่งใหม่ของทีมตราไก่เขาซึ่งสนามเนี้ย แมนซิตี้ยังไม่เคยชนะในพรีเมียร์ลีกเลยนะฮะ คือนับตั้งแต่ย้ายจากไวท์ฮาร์ทเลน มาอยู่ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมแล้วเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้เนี่ย ทีมเรือใบไม่เคยบุกไปเอาชนะสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกที่บ้านของทีมตาไก่ได้เลยนะฮะเท่านั้นไม่พอไม่ใช่แค่ไม่ชนะ ไม่เคยยิงประตูได้ด้วยคือพูดง่ายๆว่าแพ้มาตลอดตั้งแต่สเปอร์ย้ายบ้าน ย้ายเล้า ตอนแรกผมดูไม่น่าจะเอาอยู่นะสเปอร์ ยิ่งเปิดหน้าแรกนะครับ ยิ่งตายเร็ว เพราะว่าหมัดของแมนซิตี้เนี่ยเขาหนักกว่า ปรากฏเมื่อคืนนี้ ต้องบอกนะฮะแล้วก็ต้องชื่นชมด้วยสเปอร์เล่นได้ดี นะเล่นได้ดีมาก ใครเป็นแฟนบอลเนี่ยต้องชื่นชมเลยนะฮะคือต่อกรกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้สูสีใครบอกสู้ไม่ได้บางคนนอนหลับไม่ได้ดูไงบอลมาตี 2ตื่นมาเช็คผล โอ้โหเฮียสเปอร์0แมนซิตี้2แม่งสู้ไม่ได้เลยนี่หว่าไม่ใช่นะฮะ สู้ได้ นะครับแล้วก็สู้ได้ดีด้วยฟอร์มการเล่นไฉไลเลยทีเดียวต่อบอลทำชิ่งนะครับคือเห็นสเปอร์แล้วเนี่ย ผมนับถือ นะแอนนะ แอนโปสเซโคกลูเนี่ยนะครับนับถือหัวจิตหัวใจ นับถือการยึดมั่นนะครับ นะยึดมั่นถือมั่นในตัวเองของแกมาก คือแกสอนลูกทีมเนี่ย ไม่ให้เตะทิ้งเตะขว้าง ไม่ว่าจะโดนคู่แข่งบีบไม่ว่าจะโดนคู่แข่งเนี่ย ลุมเพลสนะครับไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์คับขันขนาดไหนเขาสอนลูกทีมเลยพวกมึงห้ามเตะบอลทิ้งประมาณว่าใครเตะบอลทิ้งพ่อมึงตายอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแม้ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบไม่ควรจะต่อบอลน่ะมึงควรจะเตะทิ้งมึงควรจะเคลียร์ออกไปให้มันไกลๆหัวใจบ้างไม่ ผู้เล่นท็อตแนมฮอสเปอร์ยึดมั่นนะครับ ไม่มีการเตะทิ้งเตะขว้าง ยึดมั่นในสไตล์การเล่นของตัวเองยึดมั่นในปรัชญาของผู้จัดการทีมคือพยายามเซตเกมบิวเกมขึ้นมาจากในแดน และต่อบอลทำชิ่งกันทีมเวิร์กสูง สู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสนุก ตอนแรกเราก็คิดว่าโอ้โหคงโดนขย่มอยู่ข้างเดียวยิ่งหือยิ่งอือนะฮะยิ่งแบบพยายามจะสู้เนี่ยยิ่งฝืนยิ่งตาย นะสภาพศพยิ่งไม่สวยไม่ใช่ แมนซิตี้เล่นได้ดีต่อสู้กับ แมนซิตี้ได้ ไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรมากนะครับ โอกาสทำประตูก็มีไม่ใช่ไม่มีเพียงแต่ว่าถ้าว่ากันในเรื่องของเหลี่ยมบอลเรื่องของความเด็ดขาด เรื่องของความเก๋าเรื่องของความเขี้ยวยาวลากดินเนี่ย โอ้โหแมนซิตี้แม่ง ก็ต้องยอมรับนะครับคือพอเขามีโอกาส เขาไม่พลาด แต่พอแมนซิตี้พลาดสเปอร์มีโอกาสสเปอร์กลับทำไม่ได้โอ้โหซนฮึงมินแม่งหลุดเดี่ยว ซนฮึงมินแม่งหลุดเดี่ยวแล้วผู้รักษาประตูของแมนซิตี้เป็นโกสำรองที่ลงมาแทนเอเดซอนที่บาดเจ็บในระหว่างเกมสเตฟานออเตกา ยิงไปติดเซฟออเตกาเฉยเลยซนฮึงมินตีเสมอไม่ได้ ถ้าลูกนั้นยิงเข้าไปตรงตะไคร่สเปอร์ตีเสมอเป็น1-1นี่โอ้โห เป๊ปหงายหลังลงไปแล้วนะฮะแฟนบอลแมนซิตี้นี่แบบสุดเลยอะล้มทั้งยืนเลยล่ะ นี่คือการเซฟแห่งฤดูกาลเลยนะครับ นะนี่คือการเซฟแห่งฤดูกาลเลย คือถ้าเข้าไปเสมอ 1-1 เนี่ย อาร์เซนอลโอ้โหต้องส่งของขวัญมาให้คู่แค้นแสนรักอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์เลย นะสุดท้าย ตีเสมอไม่ได้จังหวะต่อเนื่องที่แมนซิตี้เขารุกกลับไปได้จุดโทษ ก็ปิดกล่องนะฮะย้ำหัวตะปู กลับบ้านกลับออกมาจากท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมพร้อมกับ3แต้มในมือเท่ากับว่าเกมสุดท้ายนะครับ แมนซิตี้เล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮม อาร์เซนอลนะฮะเล่นในบ้านเจอกับเอเวอร์ตัน ทางเดียวครับที่อาร์เซนอล จะได้แชมป์ในฤดูกาลนี้คือ1นะครับมีอยู่ทางเดียวเลยนะ1ตัวเองต้องชนะ เท่านั้น ต้องยัดเยียดความปราชัยให้กับ เอเวอร์ตันเท่านั้น กี่ประตูก็ได้ไม่ต้องตอนนี้ผลประตูได้เสียไม่เกี่ยวละคือตัวเองตอนนี้ ผลต่างประตูได้เสียอาร์เซนอลดีกว่าแมนซิตี้1ประตูนะครับดีกว่า1ประตูแต่ว่ามันไม่ต้องวัดละนะครับคือถ้าแมนซิตี้อาร์เซนอลชนะแล้วแมนซิตี้เสมอ ผลต่างประตูได้เสียของอาร์เซนอลเนี่ยจะดีกว่าโดยอัตโนมัติทันที นะ อันดับแรก อาร์เซนอลต้องชนะต้องยัดเยียดความปราชัยให้กับเอเวอร์ตันให้ได้เพียงสถานเดียว แล้วก็ต้องไปลุ้นนะฮะให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ไม่ชนะเวสต์แฮมในบ้านตัวเองแค่นั้นเองเงื่อนไขมีแค่นี้เอง จะเสมอจะแพ้ก็ได้ ขอแค่แมนซิตี้ไม่ชนะและอาร์เซนอลชนะพวกเขาจะเป็นแชมป์ แต่ในทางกลับกัน สำหรับแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องสนใจผลของ เกมระหว่างอาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันนะครับไม่ต้องมาสนใจคู่นี้เลย แค่เอาชนะเวสต์แฮม แค่เอาชนะเวสต์แฮมเท่านั้นทุกอย่างจบแมนเชสเตอร์ซิตี้จะนะครับบันทึก นะครับว่าตัวบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ นะครับว่าตัวเองเนี่ย เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ในพงศาวดารลูกหนังอังกฤษ ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุด4สมัยติดต่อกันไอ้สัตว์ นะ แต่มองโลกในแง่ดีนะสเปอร์เข้าใจนะฮะ ก็ไม่ได้อยากให้อาร์เซนอลเนี่ยได้แชมป์ โดยเฉพาะยิ่งที่อังกฤษเนี่ย ความเกลียดชัง เราไม่สามารถที่จะไปสัมผัสได้ตรงนั้นแล้วบางทีเราก็จะไปบอกว่าโอ้โหแฟนสเปอร์เขาดีใจที่ทีมตัวเองโดนยิงทุเรศจังเลยไม่มีศักดิ์ศรี อย่าไปพูดฮะมันคนละวัฒนธรรม นะครับรากมันคนละแบบ ของเขา นะครับความเกลียดชังของเขาความเป็นอริของเขา มันลึกซึ้งเกินกว่าที่แฟนบอล ที่ห่างไกลมาอีก 6,000 ไมล์แบบบ้านเราเนี่ย จะสัมผัสจะเข้าถึงนะครับต้องบอกแบบนี้ บางคนบอกโอ้โหไม่มีศักดิ์ศรีเลยแฟนสเปอร์ไปดีใจที่ทีมตัวเองแพ้แมนซิตี้แค่กันไม่ให้อาร์เซนอลได้แชมป์ โอ้ยเขาอย่างนั้นเขาอย่างนี้ พูดตรงๆนะ ผมอะกลับ นับถือกองเชียร์แบบเนี้ย <laughs> จริงๆนะ คือแม่งพันธุ์แท้แม่งเดนตายมากอะคือกูไม่รู้ว่าทีมกูจะเหี้ยขนาดไหนอะกูยอมให้ทีมกูแพ้คู่แข่งอะก็คู่แข่งแม่งไม่ใช่ศึกแห่งศักดิ์ศรีคู่แข่งแม่งก็แบบไอ้เหี้ยไม่ใช่ทีมที่แบบกูแบบเป็นคู่รักคู่แค้น เบียดแย่งชิงความสำเร็จหรืออยู่ในละแวกเดียวกันแพ้ได้ไม่เดือดร้อน แต่อะไรก็ตามห้ามให้ไอ้คู่แค้นที่แม่งร่วมและละแวกกันเนี่ยแม่งได้แชมป์ เนี่ยคิดอย่างเงี้ยแฟนเด่นตายจริงๆนะอาจจะคิดหาว่าไอ้บูมึงเพี้ยนมึงดูบอลอะไรวะแต่มันเป็นเรื่องจริงที่อังกฤษเขาก็เป็นแบบนี้ ผมเล่าเป็นประจำนะฮะเรื่อง Are you watching Arsenal อ่ะเมื่อวานนี้ไม่รู้ผมก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้เงี่ยหูฟังว่าที่บ้านของสเปอร์เขาร้องเพลงนี้หรือเปล่าตอนที่เขากำลังจะแพ้คู่แข่ง Are you watching Are you watching Are you watching Arsenal Are you watching Arsenal คือพวกมึงดูกูพวกมึงดูกูคือจะล้อเลยบางทีเขาก็อาจจะพลชดชีวิตอะไรของเขาไป นะเป็นหมดแฟนแมนยูแฟนเอเวอร์ตัน แฟนเอเวอร์ตันก็ไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์เด็กผีแม่งก็ไม่อยากให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์สเปอร์เขาก็ไม่อยากให้อาร์เซนอลได้แชมป์เช่นกันกับอาร์เซนอลเขาก็ไม่อยากให้สเปอร์ประสบความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตรงจุดเนี้ย วิพากษ์วิจารณ์กันได้ นะครับแต่ เราอะไม่สามารถไป เข้าใจ สัมผัสนะครับจิตใจตรงนั้นหรอกเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง เราไม่ได้มีรากเหง้ามาจากตรงนั้นมาจากนอร์ทลอนดอนเนี่ย คือเขาเกลียดชังกันมานะเป็นร่วมๆ100 ปีเพราะฉะนั้น นะครับจะมาบอกอุ้ยสเปอร์ไม่มีศักดิ์ศรีดีใจที่แพ้แมนซิตี้เขาไม่รู้ไงสเปอร์เขารู้อย่างเดียวว่าการที่อาร์เซนอล ไม่ประสบความสำเร็จการที่อาร์เซนอล ไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มันก็เทียบเท่ากับสเปอร์ประสบความสำเร็จแบบในๆเช่นกัน นะครับใครติดตามฟุตบอลอังกฤษ ใครหมกมุ่นอยู่กับมันแบบลึกๆอ่ะ จะเข้าใจ เรื่องแบบนี้นะอย่างผมเนี่ย ก็เข้าใจเรื่องแบบนี้เพราะว่าผมเคยไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ติดตามนะครับ อ่านนะครับอย่างละเอียด สัมผัสบรรยากาศ คลุกคลี ก็เลยรู้ว่า เขาเป็นแบบนั้นจริงๆนะเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมเคยพูดคำว่าโซแคมเบล บนรถเมล์ ที่อุดมไปด้วยกองเชียร์ของท็อตแนมฮอตสเปอร์กูเกือบโดนเตะตกรถเมล์แม่งด่าบอกมึงห้ามพูดชื่อไอ้เฮียนี่ออกมา ห้ามพูดคำว่าโซแคมเบลออกมาให้พวกกูได้ยิน นึกออกไหมฮะนี่คือ passion ของกองเชียร์จริงๆที่เขาอยู่ตรงนั้น แต่เราเนี่ยอยู่ห่างไกลกันออกมาแล้วก็ อาศัยขอเชียร์นะครับส่วนคืนนี้ นะ มีอีกดูกันมาราธอนเลยนี่ดูมาตั้งแต่วันเสาร์วันอาทิตย์คืนวันจันทร์ใช่ไหมลิเวอร์พูลเล่นกับวิลล่าเมื่อคืนนี้สเปอร์กับแมนซิตี้คืนนี้มีอีก2คู่ก็แน่นอน นะโฟกัสไปที่เกม ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลที่โอลด์แทรฟฟอร์ด รีสอร์ทแอนด์วอเตอร์ฟอลใช้คำนี้เลย waterfall เพราะว่า ล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำศึกกับไอ้ปืนใหญ่โอ้โหไอ้เหี้ยฝนตกหนักหลังคารั่ว นะน้ำนี่กระชอกกระฉูดทะลักลงมาจากหลังคาเป็นน้ำตกเลย และสวยงามด้วยเหมือนสนามบินสิงคโปร์เลยน้ำตกลงมาจากหลังคาโอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> แล้วฟอร์มการเล่นแมนยูช่วงหลังนี่ โอ้ไม่รู้จะทำร้ายจิตใจเด็กผีอย่างเราเนี่ย ไปถึงไหน8เกมล่าสุดมึงทะลึ่งนะมึงกล้านะ8เกมล่าสุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มึงกล้าชนะคู่แข่งแค่นัดเดียว และคู่แข่งนะที่มึงชนะแค่นัดเดียวเนี่ย คือทีมบ๊วยของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วย นะงามไส้สุดๆนะครับเล่นกันไม่เป็นโลเป็นพายสเปะสปะต่างคนต่างเล่นเกมล่าสุด แพ้อาร์เซนอลประตูเดียวอาการดีขึ้นนะครับอาการดีขึ้นครองบอลสร้างความลำบากใจให้กับ ผู้มาเยือนอย่างไอ้ปืนใหญ่ได้ก็จริงนะแต่ถ้าเราสังเกตลึกๆเกมรับก็ยังมีความผิดพลาดเกมรุกโอ้โห เกมรุกนี่แม่งแบบโอ้โหสกอตแม็กโทมิเน่ เล่นเป็นหน้าต่ำทำอะไรไม่ได้ กานาโชได้บอลก็เลี้ยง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 ลาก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 มุดมุดมุดติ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 ด ออกหลัง อามัดดิยาโลโอเค ก็วูบวาบดี แต่มันก็ไม่มีทีเด็ด ไม่มีความสามารถอะไรเพียงพอที่จะแบกทีมได้ ลาสมุสฮอยลุนนะฮะหน้าเป้ายิ่งหนักเลย หาบอลไม่เจอ นะเพื่อนก็ไม่ส่งอยู่แล้วเพื่อนก็หาจังหวะส่งให้ไม่ค่อยได้อยู่แล้วตัวเองก็วิ่งช่องไม่ค่อยดีอีกหาพื้นที่ไม่เก่งอีก กลายเป็นกองหน้าที่มีโอกาสทำประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกคิดเอาไปเป็นผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่มีโอกาสทำประตูน้อยที่สุดนะ เกมรุกแมนยูเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าโอ้โห มันประสิทธิภาพมันต่ำมาก แล้วก็จะต้องมีนะต้องมีมาฉลับคือเวลาผมวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิไปให้กำลังใจกันดีกว่า ถ้ารับไม่ได้ในวันที่แพ้ก็อย่ามาเชียร์ในวันที่ชนะผมถามหน่อยดิ นะผมถามหน่อย ถ้ากูรับไม่ได้ในวันที่แพ้แล้วกูจะกลับมาเชียร์ในวันที่ชนะเนี่ย มันเรื่องของกูไอ้สัตว์มันเรื่องของผม นะผมจะไปรับไม่ได้หรือผมจะกลับมาเชียร์วันที่ชนะหรือวันที่แพ้มันเรื่องของกู นะไม่ได้ไปดีใจไม่ได้แบบไปรับไม่ได้บนพวงซุยเอามามึงสักหน่อยไม่ต้องทะลึ่งไม่ต้องมาทำดัดจริตมาบอกอุ้ยรับไม่ได้ในวันที่แพ้อย่ามาเชียร์ในวันที่ชนะแล้วโค้ชก็พูดเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเฟอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไม่เคยพูดไอ้ควาย ไอ้เหี้ยจะโลกสวยจะดัดจริตข้อมูลก็ต้องถูกต้อง ส้นตีน เนี่ยหยาบอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเด็กดูเยาวชนดูเยอะไอ้สัตว์เดี๋ยวพ่อแม่เขาก็มาว่าผมอีก นะเนี่ยก็จะเจอแบบเนี้ยไอ้พวกโลกสวย ให้กำลังใจกันดีกว่าครับแมนยูนัดล่าสุดเล่นดีใครว่าเล่นไม่ดีผมเถียงจะมีแต่ด่าวิจารณ์กันไม่สร้างสรรค์เลยไอ้เหี้ยงเป็นเหี้ยอะไรก็เซ็งอ่ะ ใช่ไหม ผมเวลาไอ้พวกโลกสวยมันจะชื่นชมมันจะแบบมันจะโลกสวยมันจะดัดจริตผมไม่เคยไปสนใจเลย นะแต่เวลาเราวิจารณ์มาวิเคราะห์ด้วยความแบบหนักหน่วง เอาเราไป นะเอาไปบอกโอ๊ยทำไมต้องวิจารณ์กันรุนแรงเสร็จแล้วก็จะมีพวกโลกสวยด้วยกันเข้ามาดัดจริตเข้ามาเม้นแบบดัดจริตดัดจริตไอสัตว์มันเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนา นะ ด่าแม่งมาเหอะดูแม่งเล่นดิ นะเล่นแบบไม่นึกถึงหัวอกแฟนบอลทำไมต้องไม่นึกถึงหัวอกมันทำไมต้องแบบทำเป็นดัดจริตอุ้ยแพ้อีก8นัดก็เชียร์แพ้จะแพ้อีก10นัดอีก100นัดอีก1,000นัดก็เชียร์ถุย สเลอ นะฮะแล้วก็เลิกเลยนะไอ้รับไม่ได้ในวันที่แพ้อย่ามาเชียร์ในวันที่ชนะมึงเป็นใครมึงเที่ยวไปบอกเขาอย่างนั้นไอ้สัตว์ มึงเที่ยวไปสั่งเขามึงเที่ยวไปแบบไปบอกเขาอย่างเงี้ย ถ้าเขาจะไม่เชียร์เขาจะเชียร์มันก็เรื่องของเขาเขาไม่ได้เชียร์บนหัวป้ามึงไอ้เหี้ย แม่งด่ายาวเลยสัตว์แทนที่จะพูดเรื่องเกมนะอ่ะกลับมาต่อ คือประสิทธิภาพเกมรุกแมนยูมันต่ำต้อยมาก แล้ววันนี้ เจอกับนิวคาสเซิลไปดูสถานการณ์นะครับ ตารางอันดับพรีเมียร์ลีกตอนนี้แมนยูตามหลังนิวคาสเซิลกับเชลซี 3 แต้ม และผลต่างประตูได้เสียที่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ต้องคิดมาก แมนยู-4นิวคาสเซิลบวก22เชลซีบวก12คือต่อให้วันนี้แมนยูถล่มนิวคาสเซิล 5-0 นะครับเราก็ดีใจแต่เรื่องของผลต่างประตูได้เสียเรื่องของอันดับแซงนิวคาสเซิลกับเชลซีไม่ได้นะครับ นะ คือผลต่างประตูได้เสียเนี่ยมันห่างกันมากเกินไป ต่อให้คืนนี้ยัดเยียดความปราชัยต่อให้คืนนี้ถล่ม สาลิกาดง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว แมนยูก็จะแซง2ทีมนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็อยู่ที่8ไป หนทางเดียวนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ไปเล่นในฟุตบอลยุโรปอ่ะพูดถึงเรื่องนี้แล้วเดี๋ยวมาอธิบายกันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่จะอธิบายเรื่องนี้ผมต้องขออภัยทุกท่านนะครับที่ก่อนหน้านี้เคยให้ข้อมูลที่ผิดพลาด นะครับต้องขออภัยต้องกราบขอโทษด้วยที่ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดต่อทุกท่านที่ชมนะครับคือผมเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็ดันไม่ได้เช็คให้มันละเอียดกว่านี้ นะฮะคืออย่างเงี้ยฮะ โควต้าไปฟุตบอลยุโรปของทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะฮะ3รายการถ้วยใหญ่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรองลงมานะฮะก็คือยูโรปาลีก แล้วก็สุดท้ายเลยน้องใหม่น้องเล็กก็คือคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรารู้อยู่แล้ว 1-4 นะ 1-4 อันดับแรก top 4 ได้ไปเล่นถ้วยใหญ่ยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อันดับ 5 ของตารางและแชมป์ FA ครับนะอันนี้พูดถึง โควต้าของอังกฤษนะฮะอันดับ 5 ของตารางพรีเมียร์ลีกและแชมป์ FA ครับ ได้ไปเล่นยูโรปาลีก ปัญหามันอยู่ที่คอนเฟอเรนซ์ลีกฮะไอ้ที่ผมเข้าใจผิดเนี่ย คือผมดันเข้าใจมาตลอดว่าทีมจากอังกฤษได้โควต้าคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่ง เพิ่งมาแค่2ปีเนี่ยนะฮะมันก็เพิ่งกำเนิดมาแค่2ปีอายุแค่2ขวบ ผมดันเข้าใจว่ามีโควต้า2ทีมคือทีมอันดับในพรีเมียร์ลีกอันดับ7อันดับ6อันดับ7ในพรีเมียร์ลีกหรือ อันดับ6หรืออันดับ7ในพรีเมียร์ลีกหรือแชมป์ลีกครับ นะแชมป์คาราบาวครับนั่นแหละ ปรากฏผมไปเช็คแม่งเช็คใหม่แม่งเช็คไว้ละเอียดเลยมีคนถามมา ชิบหายแล้วตัวเองพลาด อังกฤษนะฮะพรีเมียร์ลีกเนี่ย ได้โควต้า ในคอนเฟอเรนซ์ลีกแค่ทีมเดียวครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะ อังกฤษนะครับทีมจากอังกฤษ ได้โควต้าไม่ใช่ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะทีมจากอังกฤษได้โควต้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแค่ทีมเดียวครับ1ทีมเท่านั้น ย้ำนะฮะได้แค่ทีมเดียว คือแชมป์ลีกครับ แต่ถ้าแชมป์ลีกครับ นะครับ ได้โควต้าถ้วยที่ใหญ่กว่าอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรปาลีก เขาก็จะสละนะครับโควต้าของแชมป์ลีกครับนั่นแหละถึงจะไปให้อันดับต่อมา ในพรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นตอนนี้ แมนยูอยู่ที่8ถ้าจบฤดูกาลไม่ได้แชมป์เอฟเอคัพและจบฤดูกาลด้วยอันดับที่8ซีซั่นหน้า นอนตีพุงช่วงกลางสัปดาห์สบายใจเลยทีเดียว <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแมนยู จะได้ไปยูโรปาลีกก็ต่อเมื่อชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดชิงชนะเลิศ FA ครับเท่านั้นนะครับ นะเท่านั้น หรือ ต้องให้ได้อันดับ6ของตารางซึ่งตอนนี้อันดับ6คือนิวคาสเซิลอันดับ7เชลซี เขามีมากกว่าแมนยู3แต้มและผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าบานเบอร์ ต่อให้แมนยูนะครับชนะนิวคาสเซิล ก็ใช่ว่าจะแซงทำแต้มเทียบเท่านิวคาสเซิลกับเชลซีก็ไม่แซงเพราะฉะนั้น แมนยูนอกจากจะชนะคืนนี้แล้วต้องชนะคืนนี้แล้วนัดสุดท้ายต้องบุกไปอัดไบรตันแล้วก็ไปแช่งให้นิวคาสเซิลสะดุด นะไปแช่งให้นิวคาสเซิลไปแช่งให้เชลซีเขาสะดุด ซึ่งโอกาสความเป็นจริงเนี่ย มันยากนะยาก double ยาก คืนนี้มีข่าวบอกลิซันโดมาร์ติเนสหายเจ็บพร้อมลงสนาม ก็น่าจะเป็นตัวสำรองอ่ะอย่าเพิ่งให้ลงตัวจริงนะฮะเดี๋ยวเจ็บเพิ่มขึ้นมาอดลงเล่นนัดชิง FA คัพอีก มาคัสแรชฟอร์ดก็บอกหายกลับมาแล้วเหมือนกันก็อันนี้ก็แล้วแต่เลย นะอยากจะให้ลงก็ให้ลง ไม่อยากให้ลงก็ไม่ต้องลงถามเขาก่อนดีกว่าเขาอยากลงหรือเปล่า เขาอยากจะเล่นไหมเพราะเห็นเขาไม่ได้เล่นมาหลายนัดแล้วนะอยากให้เอริกเทนฮากเนี่ย ไปถามแรชฟอร์ดก่อน นูแลชพร้อมลงไหมฮะอะไรอย่างเงี้ย ลงได้ไหมฮะลงไหวไหมฮะโอเคอยากเล่นไหมมีอารมณ์ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยไปถามเขาก่อนเดี๋ยวเขาไม่มีอารมณ์เล่น พอเขาไม่มีอารมณ์เล่นเขาก็ลงไปเดินเล่นใช่ไหมเขาก็ลงไปเดินเหยาะเหยาะแย่แย่ แฟนบอลแม่ก็ด่าอีก นะแมนยูแพ้นิวคาสเซิลมาเนี่ย3เกมติดต่อกันแล้วนะครับฤดูกาลนี้เจอกันในพรีเมียร์ลีกก็โดน เจอกันในลีกครับ ก็ถูกอัดคาบ้านเลยยังยิงประตูนิวคาสเซิลไม่ได้ด้วย คือนับตั้งแต่ไปเอาชนะเขาที่เวมบลีย์คว้าแชมป์ คาราบาวครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาเจอนิวคาสเซิลตบหัวทิ่มตลอด คืนนี้ก็ไม่ได้หวังอะไรมากฮะเอาแค่ไม่แพ้ แค่เสมอก็ดีใจแล้วเดี๋ยวนี้เด็กผีไม่คิดมากขอแค่นี้พอละ